อ่าสวัสดีนะครับผมอ่าตอนนี้เราก็ มาอ่ารีวิวโปรโมทเซิร์ฟนะครับผม นะครับเราอยู่กับเซิร์ฟอ่า New Style นะครับ City fivem นะครับผม Community นะครับ นี่ครับส่วนนี่ก็จะเป็นไออะไรอะจุดเรียกรถหรือจุดกด Y นะครับ แล้วก็จุดอ่า เก็บรถนะครับผมเหมือน fivem เลยนะครับ นี่ก็เป็นจุดเกิดนะครับ จุดเกิด เด็กใหม่นะครับ ส่วนนี้ก็ถ้าใครแบบยังไม่ซื้อไอ้ จี พี เอส นะครับ ก็จะไม่สามารถใช้ จี พี เอส ได้นะครับเนี่ยครับ ก็จะมีไอ้ จี พี เอส นะครับ ขายอยู่ตรงร้านค้านะครับ ตรงข้างหน้าจุดเกิดเลยครับ แล้วก็มีอะไรต่างๆ ผ้าห่อศพนะครับผม น่าจะเอาไว้ใช้อุ้มครับผม อุ้มเออเหมือน fivem นะครับ นี่นะครับ ส่วนด้านขวามือที่เข้าเกมมา ก็น่าจะเป็นรถฟรีนะครับผมนี่นะครับ มีรถอินเฟอร์นัสด้วย นี่ครับ แล้วก็ ขับไปเลยละกัน เดี๋ยวไปรีวิวหน้าโรงพยาบาล รีวิวหน้าโรงพยาบาลนะครับ นี่หน้าโรงพยาบาล อ๋อ ขับมาถึงแล้ว เอ้ย หน้าโรงพยาบาลไม่เหมือนใครด้วยอะ นี่หน้าโรงพยาบาลนี่น่าจะเป็นแบบไอ้ที่แอดมินสั่งทำนะครับผม นี่ครับไม่เหมือนใครครับผม อืม สวยนะครับเนี่ย ส่วนข้างในนี้ผมไม่ขอเข้าไปแล้วกันนี่ครับ ดูแค่ภายนอก มีจุด เช่ารถด้วยนะครับผม จุดเบิกรถนั่นเอง นี่ครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวขี่รถวนดูสักรอบ ส่วนตรงนี้ก็น่าจะเป็นตลาดนะครับผม อืม แมปโหลดช้านิดนึง นี่ครับ ส่วนนี้ก็น่าจะเป็นตลาดนะครับ กด N เพื่อดูราคาของนะครับ นี่ครับ ก็จะมีราคาขึ้น งานที่ได้เงินเยอะสุด ก็น่าจะเป็น อ่า ขุดแร่นะครับผม เพราะว่ามันเขียนว่าทอง ส่วนตรงนี้เป็นอะไรอะ ไอ เนื้อหมู ตรงนี้เป็นอะไร กด N เพื่อแลกกาชาปอง รับชำระเป็นไข่ทองคำเท่านั้น เดี๋ยวขอลองกดดูไข่สิบฟอง น่าจะเป็นกิจกรรมของเซิร์ฟเวอร์นะครับผม เดี๋ยวก็ มาติดตาม แล้วก็กาชาปองของแต่งตัวนะครับ ห้าแสน บาทนี่ครับ ก็มีกาชาปองขายเป็นเงินในเกมด้วยนะ ใครเข้ามาฟาร์มก่อนก็ได้ก่อนนะครับผม ก็ รีบมาฟาร์มนะครับ ถ้าสมมุติไอเซิร์ฟดังขึ้นมาก็น่าจะฟาร์มของไม่ทันนะครับ ครับผม ก็ map ตลาดอะไรก็ไม่เหมือนใครครับผม ส่วนงานนี่เดี๋ยวผมขอดูงานก่อนละกันว่ามีงานอะไรบ้าง อ่า ส งานก็งานปกติเลยนะครับ ก็เป็นงานขุดเหมืองตัดไม้แปรรูปเกี่ยวข้าว เฮ้ย เกี่ยวข้าวนี่ไม่เหมือนใครนะผมว่า เดี๋ยว เฮ้ย งานเก็บผักด้วย เดี๋ยวผมลองไปทำเก็บผักแล้วกัน มีงานขุดสมบัติ ฆ่าหมู งานพิซซ่า งานเก็บขยะนะครับ แล้วก็จุดแปรรูปตกปลา ฆ่าวัว อ่า เก็บไข่ทองคำนะครับ อืม อ่า เอามาแลกกาชาเมื่อกี้นั่นเอง แล้วก็งานเก็บส้ม เก็บแอปเปิล แล้วก็งานเก็บหอยนะ เดี๋ยวผมขอทำเป็นงานเก็บผักแล้วกัน โอเค งานเก็บผัก งานเก็บผัก โอเคครับ เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนถึงงานเก็บผักเลยนะครับผม เออ เอ้ย เอ้ย ชน ชน อ่า เดี๋ยวผมตัดไปเลยแล้วกันครับ นี่นะครับผม แล้วก็มาถึงงานเก็บผักนะ นี่ที่เก็บผักผมว่าไม่เหมือนใครดีนะ งานเก็บผักอะ นี่ครับ แล้วก็กด N เก็บผักเลยนะ เดี๋ยวผมขอเก็บสักห้าชิ้นพอ เดี๋ยวเราดูกระเป๋ากันว่ามีเมนูอะไรบ้าง ระหว่างนี้ กระเป๋านะครับ มีเมนูเก็บของ เมนูช่วยเหลือ สถานะตัวละคร ของโดเนท รายละเอียดเซิร์ฟเวอร์นะครับผม ของโดเนทนี่ก็จะเป็นกาชา วี ไอ พี กระเป๋าเก็บของ ไอเทมพิเศษนะครับ ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับ point นะ ก็น่าจะติดต่อโดกับแอดได้เลยนะครับผม ครับ เดี๋ยวผมขอเก็บผักอีกสักแป๊บหนึ่ง อือหือ เก็บนานอยู่นะผักอะ แต่ก็ไม่ได้นานเท่าไหร่ ก็ถือว่าใช้ได้ อือหือ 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 เดี๋ยวผมขอดูของในกระเป๋าก่อน ตอนนี้มีผักสามแล้ว เก็บอันนี้ก็จะเป็นสี่พอดี โอเคครับ เดี๋ยวเราเอาไปขายกันที่ตลาดเลยแล้วกันครับผม ครับ เดี๋ยวเราขับรถไปขายที่ตลาดกัน ครับผม นี่นะครับ เอ่อ นี่ครับ ก็ไม่ไกลนะครับผม จุดเก็บผักกับจุดตลาด ผมว่าน่าจะเป็นงานที่ดีเลยนะครับ งานหนึ่ง อืม แล้วก็ลงรถ แล้วก็ขายผักเหรอ ขายผักตรงไหนอะ นี่ครับ ขายผัก อ่ะ เดี๋ยวผมขอขายผักเลยแล้วกัน ขายผักใส่จำนวนเข้าไปนะครับ สี่นะครับ ได้มา เจ็ดสิบสอง บาทนะครับ อืม ก็ถือว่าเป็นงานดีนะครับ ครับผม เดี๋ยวผมขอเลือกอีกงานหนึ่งแล้วกัน งานผิดกฎหมายน่าจะยังทำไม่ได้นะ งานผิดกฎหมายเป็นงานจกสายไฟ แล้วก็งานถูกกฎหมายนะ งานถูกกฎหมาย อ่า เดี๋ยวลองไปส่งพิซซ่าดูไหม หรืออะไรดี อ่า เดี๋ยวผมขอลองไปส่งพิซซ่าแล้วกัน โอเคครับ เดี๋ยวผมขอ อ่า ตัดไปตอนส่งพิซซ่าเลยกันครับผม อ่า นี่นะครับ แล้วก็มาถึงงานพิซซ่าแล้ว เดี๋ยวผมขอจอดรถลงไปเลยแล้วกันซะ แล้วก็ อ่า นี่ครับ เป็นคำสั่ง อ่า เริ่มงานนะครับผม start start job ครับผม นี่ครับ เขียนงี้เลยครับ start job คุณได้เริ่มส่งพิซซ่าเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทำยังไงต่อ ต้องเดินไปที่ไหน นี่หรือเปล่า กด N เพื่อเอาพิซซ่าไปใส่รถ อย่างเงี้ย แล้วผมต้องทำไงต่อ เอาใส่รถคันนี้ได้ปะ รถเช่า รถฟรี อ่า แล้วก็โปรดนำไปใส่รถ น่าจะเป็นตรงนี้อ่ะ อ่า นี่ครับผม แล้วก็ อะไรอะ โปรดนำไปใส่รถ กด N เพื่อนำใส่รถปุ๊บ อ้าว เดี๋ยวผมลองเอาใส่ใหม่ตรงนี้ กด N เอา กด N ไม่ได้ อ้าว อะไรครับเนี่ย งานน่าจะยังบั๊กอยู่นะผมว่า เดี๋ยวเราลองไปทำงานอื่นละกัน เอาวางพิซซ่าไม่ได้ด้วย จบและ เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่ผม อ่า ออกเกมเข้าใหม่เลยละกันครับผม อ่า นี่นะครับ หลังจากที่ผมเข้าเกมใหม่ เมื่อกี้งานพิซซ่า อ่า เขาน่าจะยังทำไม่เสร็จนะ แต่ยังไง อ่า เมื่อพอดีผมแบบสังเกตเห็น อ่า นี่นะครับ แมปช่างนะครับ เดี๋ยวผมขอรีวิวแมปก่อนละกัน ส่วนเรื่องงานผม อ่า รีวิวไปแค่งานเดียวแล้วกัน นี่นะครับ เดี๋ยวขอรีวิวเรื่องแมป นี่นะ อ่า อ๋อ แมปช่างนี่เป็นแมปทำนะ อุ้ย ผมว่าแม่งสวยนะเนี่ย เนี่ย มี อุ้ย ไอ้นี่แต่งได้จริงปะเนี่ย มีชิว มีอะไรด้วย น่าจะแต่งได้นะผมว่า แต่ตอนนี้ในเซิร์ฟไม่มีช่าง ผมเลยแต่งไม่ได้ แล้วก็มีจุดเรียกรถอะไรด้วย แมปสวยนะผมว่า อืม ข้างหลังก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ปกติ นี่นะครับ ก็สวยใช้ได้ครับผม ก็ ก็ไม่ถือว่าสวยมาก แต่ก็สวยอะครับกับสำหรับผม เดี๋ยวเราจะอ่าไปดู map ต่อไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวเราไปดู map ต่อไปกันเลยครับผม map ต่อไปอะเหรอ เดี๋ยวผมขี่รถไปเลย น่าจะอยู่ใกล้ๆกัน อ่า map ต่อไป map ต่อไป อ่า น่าจะเป็นปั๊มน้ำมันครับ นี่ครับผม นี่ครับ เขาก็เป็น map แต่งนะครับ ก็ไม่เหมือนใครครับผม ก็สวยนะครับ ครับผม เดี๋ยวเราลองขี่รถเล่นกันไปสักนิดนึงแล้วกัน อ๋อ นี่นะครับ มี เอ้ย ที่จอดรถสวยอะ เฮ้ย ไอ้นี่สวยจริง สวยจริง เฮ้ย ไอ้นี่สวยจริง เฮ้ย แบบ เฮ้ย นี่แบบ fivem เลยนะ ผมว่าเนี่ย นี่ก็เป็นน้ำพุครับผม เฮ้ย สวย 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 สวยจริง นี่ครับผม หาเซิร์ฟไหนไม่ได้นะ ผมว่า หาเซิร์ฟไหนไม่ได้อะ จริง แล้วก็นี่นะ มีเข้าไปข้างในด้วยอ่ะ เดี๋ยวผมขอเข้าไปดูเลยแล้วกัน นี่ นี่ครับ นี่ก็เป็นโต๊ะนั่งคุยกันนะครับ ส่วนนี้เป็นอะไรอ่ะ อ๋อ เป็นทีวีหรือเปล่า แล้วก็นี่เป็นเคาน์เตอร์เหรอ นี่นะ มีประตูเข้ามาด้วย อืม อ่า เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะ โอเคครับ ก็เซิร์ฟนี้ก็คร่าวๆประมาณเท่านี้นะผม มีระบบงานและระบบอ่าอะไรต่างๆ ที่ไม่เหมือนเซิร์ฟอื่นนะ แล้วก็เรื่อง map นี่น่าจะเป็นจุดเด่นของเขานะครับผม เพราะว่า map ก็อืมเยอะใช้ได้ นี่ครับเป็นที่จอดรถ ก็ไม่มีใครเหมือนนะผม ถ้าใครอยากถ่ายรูปหรืออะไรก็มาใช้ map ของประเทศนี้ได้ครับผม ลองเข้ามาเล่นดูครับ เขาขาดเหลือหน่วยงานด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ